นะครับทางทางด้านหลังทางด้านข้างเวทีนะครับระวังสายไฟด้วยนะครับพยายามอย่าอยู่ใกล้สายไฟนะครับ เพราะมันเปียกมันชื้นอาจจะมี เล็ดลอดออกมาบ้างนะครับก็ขอจาก
จากนั้นเป็นการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนเรียนดี โดยผู้มีจิตศรัทธาจากชมรมนักวิทยุสมัครเล่น saithong และผู้ให้การสนับสนุนรายอื่นๆ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจากบริษัทจักรวาลเคมีนะคะเรียนเชิญคุณน้องหรือคุณหมวยก็ได้นะคะ ค่ะอย่างละทุนค่ะ ทั้งหมดนะคะที่พี่น้องต้องมอบให้ประมาณ ห้าทุนด้วยกันแล้วก็นะคะลำดับต่อไปนะคะเด็กชายชาตรีคามเขียวค่ะชายชาตรี จากบริษัทจักรวาลเคมีนะคะ พี่น้องอย่าเพิ่งไปนะคะเป็นตัวแทนบริษัทเมืองทองมหาชัยอีกสองทุนด้วยกันนะคะ เอ่อเป็นเด็กหญิงเด็กเด็กชายวิริยะรอมรำนะคะเชิญน้องตัวแทนออกมารับนิดนึงค่ะพอดี น้องไปนอนแล้วนะคะดึกมากแล้ว นะคะ ลำดับต่อไปนะคะนะคะได้รับเกียรติจากจอร์จ ดับเบิลยู บุช ของพี่จอร์จมาเองเลยนะคะค่ะอาจจะคุณวาสนากลางเวหาเหมือนกันนะคะอาเชิญน้องนะคะน้องดวงดาวศรีมานะค่ะน้องดวงดาวศรีมานะมาหาพี่เขาเลยไม่ต้องกลัวนะลูกพี่เขาเป็นคนเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณค่ะท่านจอร์จ ค่ะค่ะ มาน้องให้น้องกลัวหรือเปล่าเนี่ย เด็กจะกลับไปฝันร้ายนะคะพลรัตนแก้วค่ะออกมาข้างหน้าเลยครับ เป็นตัวแทนอีกแล้วนะคะสุดหล่อของเรา นี่สวัสดีครับครับผม นะคะอีกทุนหนึ่งให้กับเด็กชายชัชวาลสามสี มาไม่เอ่ยไม่มาไม่มาเอาเป็นตัวแทนรับมอบ คนไหนคะเอาคนนี้คนนี้รับกับพี่เขาค่ะรับกับพี่เขาพี่ไม่มีเงินค่ะ อ่ะต่อไปเรียนเชิญพี่ป้อมนะคะพี่ป้อมจำนวนห้าทุนด้วยกันนะคะพี่เด็กชายฉัตรชัยฉิมจานค่ะเด็กชายฉัตรชัยฉิมจาน เด็กหญิงณัฐการชนกเยายังค่ะ มอบให้กับเด็กชายจิราวุธคาน้อยค่ะ จิราวุธคาน้อย อ่ารับแทนไปค่ะพอดีน้องไม่มารับแทนแล้วมาให้อาจารย์เก็บไว้ให้เด็กชายจิราวุธนะคะเชิญตัวแทนนะคะร้านไทยประสานวัสดุภัณฑ์หมู่บ้านจันทิมาธานีนะคะมอบทุนให้กับน้องอีกห้าร้อยบาทหนึ่งทุนด้วยกันนะคะ ให้กับเด็กชายธนากรแก้วบ่องามค่ะโอเคค่ะ ค่ะปรบมือให้กับน้องๆทั้งหมด ยี่สิบ ทุนด้วยกันนะเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มอบบริษัทห้าพัน
จำนวนเงิน
บาทนะคะ เป็นเชิญคุณพันนีรัตนไกรศรี บริษัทเพอร์นอตริคาร์ดประเทศไทยนะคะหรือ ฮันเดรด ไอ คุณพันนีรัตนไกรศรีนะคะมอบให้อีกจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะคุณทิพวรรณเมฆบริสุทธิ์นะคะมอบให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ โอเคค่ะ ก็คงจะหมดเพียงแค่นี้นะคะสำหรับ
เอออร่อย อิ่ม แล้วก็สุขใจ ครับก็ขอขอบคุณก่อนอื่นนะฮะถ้าไม่มีเพื่อนสมาชิกสายทองพ่อแม่พี่น้องของสายทองแล้วก็ เพื่อนร่วมงานของสมาชิกสายทอง ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นนะฮะ ก็ไม่มีวันนี้ทุกวันนี้เรา มีสิ่งดีๆหลายๆอย่างที่เราเพิ่มขึ้น ทั้งด้านเงินทองแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่มาบริจาคตาม กับโรงเรียน จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นี่เป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นทรัพย์สินหลักที่เราได้เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีปีนี้ เราก็ได้ผู้ทำรายการหลายๆอย่างถ้าจะเอ่ยแล้วมันเยอะกลัวเอ่ยขาด นะฮะหลักๆก็มีหลายๆหน่วยงานก็ทุกคนทำด้วยใจ แล้วก็ จงสำนึกในจิตใจตัวเองแล้วกันว่า ทุกวันนี้ ท่านทำดีแล้วท่านทำถูกแล้วท่านเดินทางถูกแล้วนะครับ ก็ผมก็ ดีใจฮะ ที่มาอยู่ตรงนี้มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวชมรมสายทอง ให้การสนับสนุน ปัจจัยต่างๆและก็อุปกรณ์การเรียนการศึกษาต่างๆ มีมากมายทุกๆปีนะฮะ ก็ขอขอบคุณมาก ระดับ ที่มากับพวกเรานี่ก็มีผู้ใหญ่มี ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านทั้งหน่วยงานต่างๆนี่อย่างอาจารย์เนี่ยเห็นไหมครับมาจากมหิดลเนี่ยฮะโอ้โหขับรถผมยอมรับเลยเนี่ยมากับพี่จรูนเนี่ยฮะ ขับรถผมมองแล้วไม่น่าเชื่อเลยขับรถตู้มาลุยน้ำได้ขนาดนี้เนี่ยฮะ ทำให้ผมมีกำลังใจเยอะครับผมอาจารย์สำหรับอาจารย์ครับ ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นๆก็ คุ้นเคยกันแล้วนะฮะ อันนี้เป็นที่ ยอมรับกันแล้วว่าเออ สายทองเรา เหนียวแน่นตลอด ถึงการขึ้นความถี่การคุยจะไม่ค่อยมีแต่ถึงเวลาทุกคนรู้สึกมีความสำนึกว่าวันนี้นะมาถึงแล้ว วันมาห้าธันวามหาราชมาถึงแล้ว วันเด็กก็มาถึงแล้ว ทุกคนก็จะมารวมตัวกัน เหมือนกับเป็นจุดนั้นหมายถ้าแซะเป็นอย่างนี้ไหมครับ คล้ายๆกันครับ เออเอาเป็นเหมือนกันที่คล้ายๆไหมนะ ต้องต้องเหมือน ครับนี่หน้าตาก็คล้ายๆกันพี่น้องกันนะ <laughs> เขาหลอกกว่า ครับอันนี้เราเล่นครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ทำให้พวกผมนี่อิ่มหนำสำราญคิดว่าก็นอนคงจะนอนหลับฝันดีคืนนี้ด้วยก็ขอขอบคุณแม่ครัวชาวหมู่บ้านพันวานใช่ไหมฮะ ที่มาช่วยทำอาหารเลี้ยงดูต้อนรับแล้วก็ ผู้ที่มารักษาความปลอดภัยทุกท่าน ผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่นั่งโน่นเสื้อลายลายนั่นรูปหล่อด้วย แล้วก็ท่านอาจารย์ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกท่านนะผมขอขอบคุณและตบมือให้แม่ครัวด้วยครับ ท่านสจฮะรูปหล่อมาตรงนี้หน่อยผมอยากที่ประสานงานผมมาสำรวจผมประทับใจ
นี่ครับนี่คือสจที่
แล้วก็พี่บุญธรรมอีกคนนะฮะที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นโดยที่ พวกผมนี่มีความสุขถึงวันนี้ด้วยพี่บุญธรรมเชิญครับ และคนที่ประสานงานทำให้วันนี้สำเร็จอีกคนหนึ่ง ที่พวกเรานี่บางคนอยากจะเบิร์ดกะโหลก ทุกคนอยากพูดหยาบๆนะอยากจะถีบมันอ่ะแต่วันนี้มันสำเร็จแล้ว ขอเชิญบีเอ็นยู เขาดูถูกหรือมานี่ ทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีก็บีเอ็นยูประสานงานอยู่ตลอดนะฮะค่อยแรงตายตลอดเพื่อน ไม่เป็นพื้นไม่เป็นพื้นมาได้มันน้ำไม่ท่วมมามาได้อ๋อชัวร์ อายอายบอกว่าถ้าเกิดมาฝนตกกูจะแบกกระโหลกมึงให้ นี่ครับ คุณประสงค์ครับคน หนุ่มกทมครับ ถ้าไม่มีคนนี้งานก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง มันแมทหมดเพราะว่าพวกเราพร้อมใจกันครับครับก็แค่นี้ครับผม ปลื้มใจครับที่วันนี้สำเร็จไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาผู้ใหญ่กันดีกว่าสจ ไม่ใช่สจตำบลนี้แต่ว่ามีใจรักคนไทยทั้งชาติ คนไทยคือพี่น้องเราทุกคนใช่ไหม
ก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะท่านประธาน กลุ่มชายทองและก็ พี่ๆนะครับ กลุ่มชายทองที่ ได้มามอบ อุปกรณ์ การเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา ให้กับโรงเรียนตจรพันวานและก็